สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า คิดการใหญ่ใจต้องถึงนะครับ จับคู่มาเจอกับท่านมารุตนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นยอดเซียนนะครับ เหนือเซียนนะครับ เรตติ้ง 1,431 คะแนน เป็นหมากสีขาวเปิดด้วยม้าเทียมนะครับ ทรงนี้ก็น่าจะเป็นม้าเทียมโคนนายผลครับ ก็เป็นคู่ปรับของ เม็ดซ้ายนะครับ เม็ดซ้ายนะคู่ต่อสู้ขึ้นหมากไวมากครับ เรือเชื่อมถึงกันเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าหมากสีแดงกินตัดเข้าไปก่อนแล้วก็ตีเบี้ยคู่ริมนะครับ ตามสูตรนะครับ ตามรูปตามทรงขึ้นไปคู่ต่อสู้ไม่ยอมให้ทิ่มโคนครับ ก็เลยนำเบี้ยนะครับ ตัวในกินตัดเข้ามาต่อยเม็ดเราอีกหนึ่งทีก็จำเป็นต้องถอยครับนะครับ ถอยเพื่อดูเชิงนะครับ เราไม่ไปแลกด้วยนะครับ จังหวะนี้ทิ่มไล่ม้า หรือเอาเม็ดไปดี คู่ต่อสู้เอาเม็ดมาแลกกับเราได้นะครับ ไม่ดีนะครับ เม็ดมาแลกแล้วก็ไหลมาอ้าว เบี้ยเราขาดครับ แน่ยกม้าเห็นไหมครับว่าการจะดูอะไรสักตัวหนึ่งครับ ตัวหมากของคู่ต่อสู้นะครับเขาเดินขึ้นมาเขาจะมาทำอะไรเรานะครับ เราอย่าไปดูเฉพาะ แต้มที่เราจะโจมตีนะครับ เราต้องดูก่อนครับว่าคู่ต่อสู้มาโจมตีเราหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ก็นำเรือนะครับ เสียจังหวะนิดนึงครับไปผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไล่ม้านะครับ แทงเบี้ยไล่ม้านะครับ ไม่ใช่ที่อยู่ของท่านนะครับ กลับไปก่อนนะครับ จะกลับไหมนะครับ เดี๋ยวจังหวะต่อไปเราก็ทิ่มเบี้ยสกัดไปครับ นะครับ ที่ตำแหน่งขอไข่นะครับขอไข่6ขอไข่5นะครับขอไข่6ไปขอไข่5เป็นแต้มมอนยันหลักนะครับ สกัดดาวรุ่งไว้ก่อนคู่ต่อสู้นำเรือมากดในตำแหน่งนี้ จะพยายามระเบิดเบี้ยและยกม้าขึ้นมาจับเบี้ยกิน 2-1 เราหรือเปล่าครับจังหวะนี้เราก็ ไม่ว่ากันครับนำเรือมาจับเบี้ยไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือไปผูก นะครับ เราก็ขยายเบี้ยทางด้านปีกซ้ายปีกขวาบ้างครับ ซ้ายทีขวาทีนะครับ จังหวะนี้ปิดศึกทางด้านปีกขวาครับคู่ต่อสู้โยนเม็ดมาแล้วนะครับ โยนเม็ดมา แล้วก็นำเรือมาอีกนะครับ ก็ ไม่สนครับ จังหวะนี้ระเบิดเบี้ยไปเลยนะครับ เป็นการกันเบี้ยนะครับไม่ให้เบี้ยที่หน้าขุนของสีขาวได้ระเบิดขึ้นมาใช้งานนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินก็เราก็จะเป็นเบี้ยคู่อยู่ตรงกลางนะครับ คู่ต่อสู้หมุนม้าครับ หมุนม้าเราก็หมุนม้าเหมือนกันครับเนี่ยไม่ใช่หมกม้านะครับหมุนม้าขึ้นไปผูกเบี้ย แล้วก็เสริมโคนนะครับ โคนตัวนี้ส่วนใหญ่ไก่เก้าฟ้าไม่ค่อยได้ใช้งานครับวันนี้นะครับเกมนี้ก็เอานำมาใช้งานกันสักหน่อยนะครับคู่ต่อสู้ก็เห็นตัวหมากของตัวเองไม่ได้ใช้งานเหมือนกันนะครับ โคนโดนสกัดดาวรุ่งไว้นะครับก็เลยหมุนโคนมานะครับเพื่อจะนำมาใช้งานนะครับ จังหวะนี้ก็มี ดันโคนขึ้นไปกับยกม้าไปต่อม้าเลย จับกินเบี้ย เอาไงนี่ยกม้าขึ้นไปครับเราจะกินเบี้ยฟรีคู่ต่อสู้ไม่ยอมครับนำม้ากินควบเข้ามานะครับ มาอย่างไวครับ จังหวะต่อไปเอายังไงต่อคู่ต่อสู้นำคนขึ้นมาก็จะนำขึ้นมาสู่กลางกระดานนะครับ ที่ตำแหน่งจอจาน3นะครับ เราต้องหาตำแหน่งให้แก่ตัวหมากนะครับจังหวะนี้เสริมคนขึ้นไปก่อนครับนะครับ เดี๋ยวจะหาตำแหน่งให้แก่ม้าครับนะครับ ม้าต้องไปยืนที่ตำแหน่งขอไข่นะครับขอไข่5นะครับจับเบี้ยริมไว้นะครับ แล้วก็นำขุนขึ้นตรงกลางครับตรงๆนะครับประมาณนี้นะครับการหาตำแหน่งให้ตัวหมากนะครับ ยืนตำแหน่งที่ดีนะครับก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ เกมนี้นะครับ ถ้าเราจะคิดการใหญ่นะครับใจเราต้องถึงนะครับ สละตัวหมากตัวใหญ่ทิ้งได้เราทิ้งนะครับ เราจะไม่เก็บไว้นะครับจังหวะนี้กินตัดเข้าไปนะครับโคนกินขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเอาเรือกินโคนซะเลยเนี่ยนะครับ ก็ ขำๆไปครับนะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงจังหวะนี้นำขุนขึ้นเรือผูกกันเรียบร้อยนะครับคู่ต่อสู้นำเม็ดมาต่อก็จะกิน เอาเรือไปผูกไหม เสียเวลาครับนะครับอยากกินก็ให้กินครับเดี๋ยวนำขุนขึ้นไปลุยนะครับ ใช้เดี่ยวร้อยลี้นะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อในตำแหน่งนี้ครับ เม็ดกินมาจริงๆครับเอาขุนขึ้นไปโชว์ตัวหน่อยครับใช้เดี่ยวร้อยลี้นะครับคู่ต่อสู้ก็ปักเข้ามา ใช้เดี่ยวเหรออยู่ไม่ได้นะครับถอยกรูดอย่างไวนะครับคู่ต่อสู้ก็จะดันเบี้ยมาหงายนะครับ ตรงกลางนะครับบ่อก็ น่าจะเป็นของเรานะครับแต่ ทางด้านปีกซ้ายนี่เป็นของคู่ต่อสู้แน่นอนครับ เบี้ยกับโคนแรงเหลือเกินนะครับตำแหน่งนี้ก็เลยนำเรือนะครับ มาผูกครับมาผูกเรือประกบคู่นะครับเป็นเรือนกกระจิบคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแบบนี้ก็สวยหรูเลยนะครับเป็นเบี้ยคู่กลางกระดานครับอันสวยงามนะครับคู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อในตำแหน่งนี้หงายเบี้ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยเราเอายังไงดี ขุนตำแหน่งนี้นะครับ รู้สึกจะเป็นแนวรบแล้วนะครับ ไหลโคนขึ้นไป ขยับขยายขุนดีกว่านะ ผมว่านะครับ ขยับขยายขุนครับหลบมาอยู่ตากดเลยนะครับขุนล่อเป้านะครับคู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อครับ นำเรือมาต่อนะครับไม่ยอม ให้เรานะครับ จริงๆเราลงไปก็ได้นะครับแต่คู่ต่อสู้จะลอยโคนลุกนะครับแล้วเรือ ทางด้านปีกซ้ายตัวซ้ายของเราจะขาดนะครับดังนั้นก็เลยไม่นำเรือไปจับโคนนะครับ เลยเอาโคนมากันก่อนนะ โคนมากันก่อนก็ช้าๆได้พระเล่มงามนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อครับนะครับ ท่านมารุดนะครับ ก็ถือว่าบุกใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับ ยกม้ามาแบบนี้ผูกเรือไว้ในตัวจะเอาม้ามาทำอะไรเอ่ย ยังไม่มีอะไรเนาะนะครับ ขยับขุนหาที่ปลอดภัยนะครับให้แก่ท่านแม่ทัพนะครับของสีแดงก่อนนะครับก็ขยับขุนไปครับ คู่ต่อสู้พยายามยกม้ามาในตำแหน่งนี้มาทำอะไรเอ่ยเราต้องตั้งคำถามตลอดเวลานะครับ ว่าเขาเดินมาเพื่ออะไรนะครับ จังหวะนี้ก็ แทงกันไปเปิดกันไปนะครับก็กินมากินกลับกินตัดกันไปแล้วนะครับจังหวะนี้สีขาวจะนำคนกินกับเราหรือเปล่านะครับถ้าดันขึ้นมาตรงๆเราก็จะหงายไล่โคนนะครับ ทำให้โคนของสีขาวมีปัญหาแน่นอนครับนะครับ ให้ไปอยู่ไกลๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าใกล้นะตรงโซนกลางกระดานนะครับ เป็นของเราเรียบร้อยจังหวะนี้ก็หงายรุกปักกันไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับในตำแหน่งนี้ครับเรามองไปหาขุนของสีขาวนะครับเราจะเห็นเลยนะครับ เราจะเห็นว่าโคนนี่วิ่งไปหาขุนนะครับ ตำแหน่งที่ดีมากนะครับไปครับ คู่ต่อสู้ยกม้ามาจับกินโคนกินเบี้ยโคนผูกเบี้ยในตัวเรียบร้อยนะครับ คู่ต่อสู้ยกม้ามาไล่เรือจับกินโคนรุกคาดกินเรือนะครับ จังหวะนี้เอาไงที่แรกว่าจะนำเรือหนีไปผูกโคนนะครับเดี๋ยวเขา ถอยโคนไปต่อนะครับ แล้วจะมีปัญหาหรือเปล่าเขารุกคาดกินเรืออีกนะครับจังหวะนี้เราก็อ่านกินขุนดีกว่านะครับ ถ้าเราเอาโคนรุกเนี่ยขุนต้องลงใช่ไหมครับ เอาโคนรุกปักกันไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับนะครับ คิดการใหญ่ใจต้องถึงนะครับคู่ต่อสู้จะกินโคนก็ปล่อยให้กินไปเลยนะครับ ยอมเสียโคนยอมเสียเรือในตำแหน่งนี้ให้อีก2ตัวไปฟรีๆนะครับไม่ว่ากันครับตำแหน่งนี้เอาเบี้ยรุกขุนขยับมาไม่ดีครับเอาเบี้ยขัดอับก็ไม่ดีครับนำโคนรุกปักเข้าไปหนึ่งดอกแล้วเราจะม้วน เบี้ยหงายนะครับเบี้ยหงายกลับมาครับ กลับมารุกนะครับ ทำการ กินขุนนะครับ รูปนี้คู่ต่อสู้ จะแก้ยังไงครับ คู่ต่อสู้จะตัดสินใจกินเรือครับ ได้กินเรือไหนๆก็จะไหนๆแล้วนะครับก็ขอกินสักหน่อยนะครับ สีแดงก็เลยถอยเบี้ยกลับมารุกจนสวยงามในตำแหน่งนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม รับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายท้ายคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้ากราบขอบพระคุณและสวัสดีโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ